สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Star Tarot ห้าสี่สี่ห้า นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหรือหลายๆครั้งก็ไม่รู้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเนาะอ่านไพ่กันนะคะ แล้วก็จะมาเช็คดูว่าเอออาการเป็นยังไงกันนะวันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะเรื่องราวมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ช่างหัวมันนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง นะไม่เอาคลิปหนึ่งคลิปใดไปตัดสินเรื่องส่วนตัว นะการอ่านก็เหมือนเดิมค่ะ เปิดอ่านไพ่ไปเรื่อยๆ control เนื้อหาไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเรื่องราวไม่ตรง ไม่ต้องพยายามทำให้มันตรงเนาะอืมนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ ไพ่เทพคตินะคะ รุ่นพระคชานันท์น่ารักนะ เพราะว่าดูสดใสคือดูสดใสที่สุดใน ซีรีส์เทพคติของเขาแล้วแหละ ก็เลยก็เลยชอบชุดนี้เป็นพิเศษนะคะ อืมก็เลยไปเอฟมา ก็น่าจะยังมี จำหน่ายจ่ายแจกอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะเป็นราคาที่แบบเออบวกบวกไปรู้งี้ซื้อมาบวกมันก็ดี <laughs> เนี่ยงกอีกแล้วนะ เออ ให้มันได้อย่างนั้นนะคะ เอามาดูว่าวันนี้ไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรอย่างไร นะคะ อืม วันนี้นะคะ เหมือนกับว่าเรื่องราวในวันนี้นะคะ เป็นในเรื่องของ เป็นสิ่งที่เหมือนกับ คุณยังค้างคาอยู่ในใจ เป็นไปได้ไหมว่ามันมี เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสับสน รู้สึกเหมือนเป็นคนหลากหลายบุคลิก รู้สึกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อืม แล้วคุณอยากจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรบางอย่างเนี่ย ช่วยคลี่คลาย ปมปัญหาในใจ เนาะ มันอาจจะเกิดขึ้นจากความ เจ็บใจ ความเสียใจ ความโกรธ จนจมดิ่ง จนแบบบางครั้งคุณตัดจบ คุณอยากจะจบเรื่องราวทุกอย่าง หรือคุณตัด เขาเรียกอะไร ไม่เชิงตัดจบนะ หมายถึงตัดจบนะนี่หมายถึงว่าตัด การสื่อสารกับทุกคน แล้วคุณก็จมดิ่งอยู่ในโลกของคุณเพียงคนเดียว อืม เหมือนอารมณ์แบบ ไม่อยากคุยกับใคร แล้วในหัวสมองก็คิดวนเวียนอยู่แต่ในเรื่องนี้แหละ เนาะ คิดแต่ว่า เออ มันเป็นเรื่องของ ความโกรธ ความช้ำใจ ความเสียใจ แล้วก็ค่อนข้างจะเร่งด้วยนะ เมื่อไหร่มันจะได้ รับผลกรรมสักที อยากจะเห็นเหลือเกิน อยากจะรู้เหลือเกินว่า คนคนนั้น อืม ที่ทำให้เราสาหัสเสียเหลือเกินเนี่ย เออ เขาจะมีชีวิตหรือจะใช้ชีวิตยังไงต่อไป อืม เหมือนประมาณนี้นะ เพราะว่ามันดูหนักๆ ดูคุณแบกโลก ดูคุณอึดอัด แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณก็ยังแบบลึกๆในใจ ในจิตใต้สำนึกคุณก็อยากแบบ เออ จะมีใครสักคนหนึ่งช่วยขจัดปัดเป่า มีใครสักคนหนึ่งช่วยดึงคุณออกมาจากหลุมดำตรงนั้น หรือมารับฟังความรู้สึก หรือทำความเข้าใจกับสิ่งที่คุณเป็น อะไรแบบเนี้ย นะคะ อืม นะ วันนี้ดู เนาะ วันนี้ดูนะ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อะไรอย่างไรที่ไหนนะคะ เออ อะไรอย่างไรที่ไหน อืม เนอะ เออ ทำจิตทำใจให้ว่างๆ สบายๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า เออ มันเหมือนเป็น energy ที่หนักๆ แล้วก็วันนี้ก็จริงๆว่าจะนอนแล้วนะเนี่ย อาบน้ำทาครีม แล้วก็คิดว่า เออ จะไม่ จะไม่อัดคลิปดีกว่า ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจ เออ นะ ก็มาสร้างความบันเทิงให้ดีกว่านะคะ บางคนก็อาจจะแบบ เออ ฟังเพลินๆ ฟังแล้วหัวเราะตาม ก็ เออ ก็ขอบคุณนะคะ เพราะว่าถ้าเสียงหัวเราะถ้าเราทำให้ ใครสักคนนึงหรือหลายๆคนมีความสุขคลายเครียดเนี่ย เออ โอเคเลยนะคะ เราก็จะแบบ อืม ดีใจจัง เนอะ เนี่ย ดูเหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่นิ่งเงียบนิ่งเฉย แต่เก็บความเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น อยู่ในตัว เนาะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า อืม จริงๆอยู่เนาะว่าเป็นคนที่เหมือนกับซ่อนบุคลิกอะไรไว้ข้างในหลายๆอย่าง นะคะ แล้วมันเหมือนกับคนที่บางทีคุณก็รู้สึกว่าเขาหลากหลายบุคลิก เขา คือเขาเหมือนกับ ทำอะไรบางอย่างไว้กับคุณนั่นแหละ เจ็บแสนสาหัสเหมือนกันเนาะ อ่า มาอีกแล้วนะคะ The High Priestess มาอีกแล้ว ทำให้คุณรู้สึกว่าที่คุณขึ้นขึ้นลงลงที่คุณอารมณ์แปรปรวนแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ เออ จากคนที่เคยดีๆอะไรแบบเนี้ย คือคุณเปลี่ยนไปเพราะคนคนนี้ คุณอารมณ์บ้าๆบอๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เพราะคนคนนี้เลย คนคนนี้เนี่ยนะ ก็เหมือนกับคนที่มาปลุกด้านมืดในตัวคุณ ปลุกจิตวิญญาณที่แบบ เออ คุณก็เป็นของ คือคุณอยู่ของคุณดีๆอ่ะ อยู่ดีๆก็ดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ ถูกป่ะ นึกออกใช่ไหม แล้วมันก็ทำให้คุณวุ่นวายหัวใจอ่ะ อืม หลายครั้งที่แบบ เออ คุณแปลงร่างใส่ อืม เวลาคุณดีคุณก็ดีนะ เออ แต่เวลาคุณร้ายนี่อย่าให้ร้ายนะ แล้วตอนนี้มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่แบบ คุณอยู่ในภาคของความร้ายกาจแล้วอะคุณอยากจะเอาแบบ เอาคืนให้สะสมเลยอะคือฝั่งที่อยากจะเอาคืนอะมันเหมือนกับเป็นฝั่งของคุณมากกว่า แต่ว่าคนที่ปลุกไฟนั้นน่ะ มันคือตัวเขา นะคะ จริงอยู่หรอว่า หลายครั้งหลายคราวเนาะที่คุณแบบพยายาม เปลี่ยน energy นะไป ลันลาล่าเริงไปบันเทิงเริงใจอะไรอย่างนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าการเข้าหา ธรรมะขัดเกลาจิตใจหรือฟังเสียงอะไรก็ตามเนี่ยเสียง อะไรนะ เสียงสั่งจิตให้แบบเออเคลียร์พลังลบอะไรแบบนี้คุณทำมาหมดแล้วล่ะ นะคะ แต่มันก็มีบ้างแหละที่แบบเออคนเราเนาะถ้าไม่ได้ถูกทำอะไรให้แบบ เจ็บหนักหนาสาหัสจริงๆก็คงจะไม่แบบ ไม่มีอาการแบบนี้หรอกจริงไหม อืมนะคะสิ่งที่เขาจะเจอในต่อไปอืม นะณตอนนี้นะคะเหมือนกับว่า ชีวิตของเขาเนาะสิ่งที่คุณเห็นนะคะก็ดูสุขสบายก็ดูดีนั่นนู่นนี่นะคะแต่ว่าที่สำคัญก็คือ เขาเนี่ยจะยังไม่รู้เลยว่านะคะมันมีบางอย่างเนาะที่ จะมีเหตุการณ์พลิกผันไว้พลิกผันบางประการที่จะทำให้อยู่ๆเนี่ยความสุขของเขาที่เคยมี เนาะความสุขของเขาที่คิดว่า ก็เขาเป็นแบบเนี้ย เออถ้าไม่ยอมไม่ชอบก็ไปสิอะไรแบบเนี้ยหรือบางทีความหยิ่งความยโสความอะไรของเขาอะ เออสิ่งเนี้ยมันกำลังจะทำลายตัวของเขาเอง นะคะมันมีเหตุการณ์ที่อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่า สิ่งที่เขาจะได้รับ จากผลของการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการถูกเอารัดเอาเปรียบถูก หลอกลวง นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าบางทีเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกับว่าเออเป็นเหมือนคนที่แบบฉลาดแต่ไม่เฉลียว อืมสุดท้ายแล้วอะก็โดน หลอกโดนอะไรได้ง่ายเหมือนกันโดยคนที่ฉลาดกว่าคือจริงๆแล้วอะเราจะไปคิดไม่ได้หรอกว่าเออเราฉลาดขนาดนี้แล้วไม่มีใครเก่ง เท่าเขาอีกแล้วอะไรอย่างนี้แต่บังเอิญว่าเหนือฟ้ามันก็ยังมีฟ้าใช่ไหมอืม แต่คุณเป็นยังไง ตั้งดาบใส่เออคุณเหมือนอะไรที่คุณเหมือนคนที่ตอนเนี้ยในมุมมองคุณนะคุณอยู่ในที่เงียบๆอืมปลุกหมีดำในใจคุณจริงๆด้วย นะคะแล้วคุณก็จะคอย มองดูว่า สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยหรือผลต่อจากเนี้ยมันจะไปสิ้นสุดอยู่ที่ตรงไหน อืม แล้วบอกเลยว่าเนาะ คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า เรียกว่าอะไรอะถ้าเอาคืนได้คุณก็เอาคืนน่ะแหละ อืมแต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่จุดที่คุณจะต้องไปทำอะไรแบบนั้นนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะมีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้ยต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เห็นเถอะ ขอให้รู้ ขอให้เห็น อืมว่า เออ ผลที่เขาจะได้รับเนี่ยมันจะเป็นยังไงในชาตินี้เลยอะในชาตินี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้อะไรแบบเนี้ย เออนะคะ มันเหมือนกับมี energy ประมาณเนี้ย คือมันเข้าใจแหละว่า ใจเจ็บอะ มันเจ็บใจจริงๆ อืมนะคะ มา มาดูไพ่ทาโร่กันเถอะ ไพ่น้องเหวี่ยงดีกว่า และดูคุณจะเหวี่ยงเหวี่ยงน้องเหวี่ยงที่เรียกว่าน้องเหวี่ยงอะดูสายตาเขานะ <laughs> น่ารักดีนะคะ อืม อ่ะ มา ฝั่งของเขาเนาะ ดูเหมือนคนไม่สนโลกไม่สนอะไรเลยนะคะ ฝั่งของเขาตอนนี้ดูเหมือนแบบไม่แคร์คุณอ่าแน่นอนนะไม่แคร์คุณนะคะอาจจะมีการทำร้ายกันด้วยคำพูดคำจานะไม่ว่าคุณจะทำดีให้แค่ไหนก็ตามเนี่ยก็ไม่ได้แบบสนใจไม่ได้ใส่ใจมองไม่เห็นคุณค่ามองไม่เห็นความดีที่คุณทำให้เลยเนาะจนในวันหนึ่งเนี่ยคุณรู้สึกว่าฉันก็ที่ผ่านมาฉันอยู่เงียบๆของฉันฉันอยู่ของฉันดีๆอยู่ดีๆก็ดึงฉันเข้ามาในความสัมพันธ์ทำไมวะเนี่ยแล้วทำให้คุณเกิดความสับสนทำให้คุณว้าวุ่นใจทำให้คุณเครียดทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอะไรแบบเนี้ยคุณกลับมาทบทวนตัวเองนะหลายๆครั้งที่คุณคิดหรือว่าคุณสับสนเนี่ยคุณรู้สึกถึงความไม่มั่นคงไม่ว่าจะเป็นในอารมณ์ของคุณเองก็ได้หรือแม้กระทั่งกับคนคนนี้ก็ตามเนาะเมื่อก่อนนี้คุณอาจจะไม่เคยที่จะยอมให้ใครมาทำร้ายจิตใจคุณเลยไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือคำพูดก็ตามแต่คนคนนี้นี่คุณยอมเอออาจจะเป็นช่วงเวลาของคุณก็ได้ที่คุณอาจจะต้องไปแบบไป อะไรนะไปเจอคนแบบนี้เพื่อที่จะเรียนรู้ชีวิตเพื่อจะให้เติบโตไปอีกในขั้นหนึ่ง นะคะอืม ตัวเขาตอนนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนที่ เขาเรียกว่าอะไรคนที่หลงตัวเองอ่ะคนที่คิดว่าตัวเองเก่งที่เราบอกแหละว่า เขาจะทำอะไรยังไงก็ได้เออไม่มีใครไล่ตามไม่มีใครตามจับเขาได้เออจับไม่ได้ไล่ไม่ทันอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับคนที่สับรางเก่งด้วยในชีวิตนะคะแล้วก็อารมณ์แบบ ชอบอะมีความสุขกับการเล่นเกมในความสัมพันธ์มีความสุขกับการดึงใครหลายๆคนเข้ามามีความสุขกับการปล่อยให้ รถไฟชนกันแล้วเขาก็นั่งหัวเราะ เออเหมือนคนโรคจิตเลยอะเนี่ยนะคะมันมีสิ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจคุณจริงๆมันอาจจะเป็นไปได้ด้วยก็ได้ว่าคุณอาจจะไปเจอเขาอยู่กับใครคนนึงคุณอาจจะไปเจออ่าวันต่อมาก็อยู่กับอีกคนนึงซึ่งใครก็ไม่รู้ไม่ใช่คนไม่ใช่คนแรกเนาะมันเลยทำให้คุณเนี่ยได้หันกลับมาเพื่อที่จะพึ่งพาตัวเองแม้ว่าจะต้องยืนด้วยขาตัวเองคนเดียวนะเออบางทีอ่ะจริงๆอยู่อ่ะคุณก็ไม่ได้แบบ คุณก็ไม่ได้ไปพึ่งพาอะไรเขาหรอกอืมส่วนมากแล้วอ่ะคือ อารมณ์ของคุณน่ะณตอนเนี้ยหรือในอดีตที่ผ่านมาก็ตามคุณเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเจอความสัมพันธ์แบบนี้มันอาจจะเป๋ไปบ้างแหละมันจะเซไปบ้างเนาะเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะคุณก็กลับมา กลับมาเข้มแข็ง นะกลับมาเพื่อที่จะ เรียกว่าอะไรกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งเนาะถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากถึงแม้ว่ามันจะเจ็บมันจะปวดนะเหมือนกับว่าเออเจ้าตัวนี้มันก็ถือดาบเอาไว้อยู่เนาะ เจ็บบ้างแหละนิดๆหน่อยๆอ่ะคุณอาจจะบอกว่าเออก็แค่มดกัดหรอว่าอืมนะคะมันก็ต้องมีรสชาติชีวิตบ้างเนาะแต่ทีนี้นั่นแหละเออสิ่งที่คุณอยากจะรู้ตอนเนี้ยอยากจะฟาดมันเลยอืมไม่ใช่อยากจะยุมหัวมันใช่ไหมอ่ะไม่ใช่นะคะคุณอยากจะรู้เลยแหละว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้นะคะอืมอ่ะไพ่ก็จะบอกว่าเขาจะไม่สามารถที่จะเจอความรักที่มั่นคงอะไรได้อีกเลยเนาะไม่ว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไงหรือจะเปย์ใครให้ยังไงก็ตามเนาะมันก็จะเหมือนกับ เขาอยากจะควบคุมความสัมพันธ์กับใครเขาก็จะไม่สามารถที่จะควบคุมได้ต้องอยู่ใต้ เขาเรียกอะไรใต้การบังคับบัญชาไม่ว่าจะอยู่ในสังคมหรืออยู่ในจุดไหนก็ตามเนาะคนคนนี้จริงๆแล้วอาจจะเหมือนมีปมในใจอะไรจริงๆแล้วอาจจะอยู่ที่บ้านก็อาจจะถูกรังแกถูกกดขี่ข่มเหงอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นไปได้เหมือนกันมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องแสดงออกหรือว่ามีพฤติกรรมที่แบบเออมากดขี่คุณหรือมาควบคุมความสัมพันธ์หรือเห็นใครหลายๆคนต้องร้องไห้เสียใจเพราะเขาแล้วเขาตัวเขาเองกลับมีความสุขอืมนะคะตัวคุณเองเนาะหวังแน่นอนหวังอยู่แล้วว่าอยากจะให้มีการอะไรนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้เห็นเขาอะ ถูกเคราะห์ซ้ำกรรมซัด <laughs> เออแบบนี้เลยอะวันนั้นแหละมันคือเป็นวันที่คุณจะฉลองแอบคิดแบบนี้ในใจใช่ไหม เออจริงๆนะมันมีความรู้สึกแบบนั้นน่ะเหมือนกับว่าคุณเจอเขาที่ไหนเนี่ยคุณจะฟาดฟันได้เต็มที่เลยไม่มีคำว่าเกรงใจแล้วเออดุดันไม่เกรงใจใครก็มาเนาะมันเหมือนอารมณ์แบบนี้เลยอ่ะคุณรอคอยโอกาสหรือคุณรอวันที่จะเห็นความพังของเขาอ่ะ อืมนะคะแต่ว่าในส่วนของเขาเนี่ยเรายังไม่รู้หรอกนะว่าเออเขาจะพังตอนนี้หรือพังตอนไหนแต่ว่าในอนาคตสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะนอกจากว่าจะไม่เหลือใครแล้วเนาะสิ่งที่วาดหวังเอาไว้นะคะมันก็เป็นเพียงแค่ความฝันหรือเป็นเพียงแค่เอ่อสิ่งที่มันยังไม่ชัดเจนหรือเกิดขึ้นไม่แน่ไม่นอน เนาะมันบางทีอ่ะคนคนนี้เนี่ยบางทีอาจจะต้องอยู่ในจุดที่ คิดว่าจะลงทุนลงแรงว่าจะเป็นลงทุนในเรื่องของเอ่อการงานหรือการเงินหรือในความสัมพันธ์ก็คิดว่าเขาจะได้มันอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้นะนั่นก็จะเป็นอีกผลหนึ่งที่เขาจะได้รับนะคะแล้วมันเลยกลายเป็นว่าฝั่งของเขาเนี่ยตอนตอนที่ผลของกรรมนั้นน่ะหรือสิ่งที่ ตอบแทนเขาอ่ะเนาะมันก็จะได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยหรือบางทีการลงทุนอาจจะผิดพลาดนะลงทุนไปละสิบเหรียญแต่ว่าได้มาเป็นปลากัดหนึ่งตัวแบบเนี้ยเออนะคะจริงๆแล้วน้องก็เป็นหนึ่งชีวิตที่มีคุณค่าแล้วนะแต่ว่าเออมันอาจจะแบบ ได้อะไรที่ไม่สมเหตุสมผลน่ะคืออยากได้เงินน่ะแต่ว่าดันไปได้อย่างอื่นมาอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะซึ่งมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเออมันมันทำไมชีวิตมันแบบช่างว่างเปล่าอะไรแบบนี้หรือบางทีอาจจะไปเลือกในความสัมพันธ์ที่คิดว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เออเต็มที่อืมอะไรแบบนี้ทุ่มเทไปสุดหัวใจแต่สุดท้ายแล้วอ่ะก็ถูกเขาเทถูกเขาทิ้ง นะเพราะว่า อาจจะไปเจอคนที่เหนือกว่านั่นแหละเหนือฟ้ายังมีฟ้าบอกเลยนะคะเขาจะต้องถูกดัดนิสัยอืมนะคะในขณะที่ฝั่งของคุณนะตอนเนี้ยเหมือนกับว่าตัวคุณเองนะคะไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยคุณจะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะการที่เข้ามาดูหรือว่าเข้ามาชมคลิปในวันนี้เนี่ยก็อาจจะแบบรู้สึก เจ็บจี๊ดในใจรู้สึกอยากขยุ่มหัวรู้สึกว่าอยากจะแบบ อยากจะแบบเอาไม้ฟาดสักทีนึงอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าก็อยากจะให้แบบเหมือนให้อยากให้คุณแบบอยากจะอยู่ เว้ยไม่ใช่สิไพ่จะบอกว่าพูดเร็วไปมันเยอะ ไพ่จะบอกว่าณสถานการณ์ตอนนี้คุณอยู่นิ่งๆเฉยๆนั่นแหละดีที่สุดแล้วเราไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตามกฎ ของ อ่าตามกฎแห่งกรรมอยู่แล้วถ้าคุณเชื่อในแบบนั้นนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณไปทำทุกอย่างเพื่อที่จะเร่งให้มันเกิดขึ้นหรือคุณไปเพ่งคุณไปมองมันอยู่นั่นแหละว่าเมื่อไหร่เขาจะได้รับผลสักทีหนึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในทันทีทันใดซึ่งมันก็ทำให้คุณแบบ ไม่ได้ดั่งใจ เออหรือมันอาจจะไปทำให้คุณต้องไปทำเหตุการณ์อะไรที่แบบ เออเสียสติอะแบบไร้สติหรือบางทีอาจจะเห็นหน้าเขาแล้วก็เอาไม้ไปฟาดเขาอย่างเงี้ยเออคุณก็ นะกลายเป็นคนผิดไปอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำอะบางพยายามข่มใจพยายามแบบหักห้ามอารมณ์นั้นซะ นะคะอืมเนาะอ่ะมาดูกันว่าเขาจะเจออะไรต่อและจะทำให้คุณรู้สึกยังไงนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนาะเออเขาจะไม่ได้รับอิสระตามใจปรารถนา นะคะอะไรก็ตามสิ่งที่มันดีๆที่มันจะเข้าก้าวเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันจะถูกบล็อกมันจะถูกปิดมันจะถูกกั้นเอาไว้นะคะมันจะไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวเขาได้เนาะหรือว่าโชคลาภวาสนาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันก็จะถูกดองเอาไว้อยู่อย่างนั้นเนาะหรือบางสิ่งบางอย่างที่เขามุ่งหวังหรือสถานที่ที่เขาอยากจะไปหรือจุดไหนก็ตามที่เขาต้องการเนาะมันก็จะ ไม่ได้ดั่งใจอึดอัดใจหรือแม้กระทั่งว่าถูกเขาเรียกว่าอะไรถูกแช่แข็งเอาไว้ นะในเรื่องของหน้าที่การงานก็อาจจะไม่ได้มีใครช่วยเหลือเนาะหรือบางทีเขาอาจจะมีโอกาสยื่นมาดีๆแหละแต่ ไม่เอาไงไม่สนใจบางทีมันอาจจะมีอะไรที่แบบบังตาบังใจเอาไว้เนาะสุดท้ายแล้วเขาก็ได้จะขังตัวเองอยู่ในจุดจุดนั้นนะคะแล้วก็ไม่เอาตัวเองออกมา เนาะมันเป็นอะไรที่อยู่ในจุดของคนที่ ทำอะไรไม่ได้ หรือบางทีถูกบังคับ ถูกกักขัง ถูกหน่วงเหนี่ยวเอาไว้แบบนั้นก็มีเหมือนกันนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาจะต้องได้รับเนาะในผลถัดไป เดี๋ยวเรามาดูต่อดีกว่า ไม่ดูฝั่งของคุณแล้วเนาะ ฝั่งของคุณเดี๋ยวว่าไปดูอีกทีนึงตอนที่ไพ่แนะนำเลยดีกว่านะคะ สิ่งที่จะต้องเจอต่อไปสำหรับเขานะคะ คือมันไม่ได้สามารถที่จะมีใครช่วยเขาได้เนาะ แม้กระทั่งว่าเขาอาจจะไปแบบกว่าเขาจะตาสว่างหรือระลึกถึงหรืออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เข้ามาช่วยเหลือนั้นเนี่ย คือมันมันยากอะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่ ขึ้นขึ้นลงลงคนที่ คนที่ไม่น่าไว้วางใจอะแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังยังไม่ไว้ไม่ไว้วางใจที่อยากจะช่วยเหลือ คือบางทีอ่ะมันก็เป็นเหตุที่เขาจะต้องไปพบจะต้องไปเจอเพื่อดัดนิสัย นะคะ ดัดนิสัยของเขาเนี่ยทำให้เขาแบบ อาจจะอยู่ในช่วงที่เหมือนหลุมดำในชีวิตอ่ะ อืม อาจจะอยู่ในความมืดอะไรแบบนี้เหมือนกัน ถามว่ามีไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะคอยปกป้องช่วยเหลือเขามันก็มี แต่ว่าถ้าอยู่ในจุดที่เขาจะต้องไปรับผลของกรรมที่เขาทำมาแล้วเนี่ย ไม่มีใครสามารถที่ช่วยเหลือได้ อืม อันนี้คุณอาจจะต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ ก็เหมือนกับตัวคุณนั่นแหละ บางทีช่วงที่คุณแบบเออดวงตกหรืออะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบไปเจอสิ่งสิ่งนั้นจริงๆ หรืออาจจะดวงตกที่มาเจอคนคนนี้ก็ได้แล้ว เอ่อมันก็ทำให้คุณเนี่ย ต้องมาเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้ดาวทำให้ดิ่งทำให้เสียใจทำให้เครียดทำให้โกรธทำให้แค้นอะไรแบบเนี้ยเออนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะ อืม เนี่ยอยากจะเป็นคนที่มีความสุขอยากจะมีครอบครัวแต่มันก็ทำไม่ได้นะคะมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์จะไปก็ไป ไปไม่สุดอะไปไม่สุดทาง นะคะก็จะเจอแต่ความหักหลังเจอแต่คนเอารัดเอาเปรียบนะคะแล้วก็เหมือนกับ เขาจะถูกทิ้งไว้กลางทางหรือบางทีอะโดนเขาเรียกว่าอะไร เอ่อเหมือนกับ เหมือนกับถ้าคนคนนี้มีตังเนาะก็โดนสูบเลือดสูบเนื้อไปอย่างไม่แยแส แนวแนวเนี้ยเหมือนกับโดนกอบโกยผลประโยชน์นะคะสุดท้ายแล้วอะทำอะไรไม่ได้ได้แต่มองความผิดหวังเสียใจอยู่อย่างนั้นได้แต่มองถึงความ สิ่งที่ตัวเองอะได้เคยทำกับคนอื่นเอาไว้เนาะจนกว่าจนกว่าเขาจะสำนึกนั่นแหละ อืมถ้าสำนึกไม่ได้เออไม่สามารถที่จะหันมามองอีกสองถ้วยที่เหลือได้ก็เขาก็ต้องจมอยู่อย่างนั้นแหละไม่ไม่สามารถที่จะมีใครที่จะช่วยเหลือได้ นะคะคือชีวิตเขาอาจจะต้องวังวนอะไรนะวังวนแล้วก็วนเวียนอะไรแบบนี้อยู่เนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ทำใจสบายๆซะนะคะว่าเออเดี๋ยวสุดท้ายแล้วว่า มันมันไม่รู้หรอกว่ามันจะเมื่อไหร่มันจะอีกนานไหมอืมแต่สุดท้ายแล้วว่าเมื่อคุณปล่อยวางซะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำหน้าที่ของมันเองถ้าคุณไปเพ่งมันถ้าคุณไปมองมันว่าเออเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้รับกรรมสักทีเมื่อไหร่เขาจะแบบ อืมจะเจ็บเหมือนที่คุณเจ็บสักทีนึง สุดท้ายอะคนที่รู้สึก ไม่โอเคอะมันจะเป็นคุณเองนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ดังใจสักทีนึงไง เพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยเอื่อยๆ ปล่อยเรื่อยๆ ปล่อยชิวๆไปเลยค่ะ นะคะ อ่ะ มา ไพ่จะแนะนำอะไร เนาะ ไม่อยากขยี้นาน จริงๆแล้วอยากจะชวนคุยเรื่องอื่นด้วย แต่ว่าลืม <laughs> เออ นะ เดี๋ยวค่อยไปท้ายคลิปก็ได้ถ้าไม่ลืมนะคะ อืม เจอไพ่โป๊ย อืม นะ ไพ่จะแนะนำอะไรนะคะ คือไม่ว่าคุณจะคิด คือเรามองว่าเหมือนกับในกลุ่มนี้เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ห้าสิบ ห้าสิบ เลย ไว้ พลังงานค่อนข้างแบบแรง คิดร้ายกับเขาอยู่ คิดแบบ อืม ถ้าทำ ถ้าแบบเอาดาบไปปักได้นี่ไปปักแล้ว อืม นะคะ ไพ่จะแนะนำว่าเนาะ ให้พยายามที่จะ ดึงความคิดต่างๆเหล่านั้นออกมาให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่คุณเองเนี่ยจะต้อง รักตัวเองให้มันมากๆเนาะ มันก็เป็นการฟื้นฟูเยียวยาจิตใจของตัวคุณเองด้วยล่ะนะคะ ไพ่ความรักเกิดขึ้น ไพ่ The Empress เกิดขึ้นเนาะ แล้วไพ่แปดไม้ขึ้นมาเนี่ย มันหมายความว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันคือการเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะทำให้คุณเติบโตไปในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แล้วคุณก็จะรู้แหละว่า เออ ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็แค่เรื่องตลกในชีวิตอย่างหนึ่ง บางคนตอนนี้มันไม่ขำนะ จะบอก เอ้ย แม่หมอไม่ขำเลยนะเนี่ย เออ เครียด เหงาเศร้าเนาะ นั่งร้องไห้มาทุกวี่ทุกวันแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่เราบอกเลยว่าเดี๋ยวเวลามันจะผ่านไป พอเวลาผ่านไปแล้วอะ ความรู้สึกต่างๆนานา มันก็จะเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เปลี่ยนแปลงเลย เออ คุณลองไปดูสิ เมื่อตอน เมื่อตอนเด็กๆอะ สมัย สมัยเด็กเล็กๆเลย อ่ะ อันนี้แบบ เออ เดี๋ยวจะหาว่าแก่ <laughs> สมัยเด็กเล็กๆเลยนะ เวลาที่แบบ เออ นั่งรถไป อะไรนะ แถวแถวสาทร จำได้เลยว่า อยู่ในยุคที่แบบ เห็นน่ะว่ายังมีทุ่งนาอยู่ แต่พอโตมาผ่านไป ยี่สิบสามสิบ ปี หรือปัจจุบันนี้ไป ไปอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห มีแต่ตึกอะ ภาพความทรงจำเหล่านั้นมันหายไป หรือจริงๆแล้วฉันฝันไปกันแน่ <laughs> เออ อะไรแบบนี้ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเสมอ ทำไมคุณจะเป็นอะไรที่เติบโตไปในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดมากกว่านี้ไม่ได้ล่ะ จริงไหมนะ พยายามดึงตัวเองออกมาจากจุดนั้นให้เร็วเนาะ ไปทำอะไรก็ได้ค่ะ ทำสวยหรือว่าทำหล่อหรือทำอะไรก็ได้เนาะ แล้วก็ ถ้าคิดว่าโอเคแล้วเปิดใจได้ก็เปิดใจค่ะ เออ นะคะ มันไม่ได้แบบ เรียกว่าอะไร มันไม่ได้แบบทุกอย่างมันไม่ได้ทำร้ายเราขนาดที่ทำให้เราเปิดใจรับคนรักใหม่ๆไม่ได้หรอกเนาะ บางทีอาจจะรับเขาไว้ในฐานะเพื่อนคุยหรืออะไรก็ได้นะคะ มันมีคนที่อยากจะ เข้าหาอยู่ อืม แต่คุณเองก็ต้องเตรียมตัวที่จะเป็นอะไรที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเออปล่อยตัวให้แบบอ้วนเพละ หรือโทรมสิวขึ้นอะไรแบบนี้แล้วเกิดอยู่ดีๆหุ้ยไปเจอเทพบุตรเทพธิดาในฝันสเปคเลยอะไรอย่างเงี้ยหล่อเกาหลีเกาใจมาเชียวเออถึงเวลานั้นอะเฮ้ยทำไมฉันไม่ทำแบบไม่ไปทำสวยตั้งแต่ตอนนั้นวะเออนะคือที่เล่าให้ฟังได้เนี่ยคือเราเคยเป็นมาก่อนละ <laughs> เออนะก็เลยแบบอืมไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องแบบออกจากบ้านไปทิ้งขยะหน้าบ้านก็ต้องสวยค่ะเออเพราะไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยเกาหลีเกาใจจะเดินผ่านหน้าบ้านฉันไหมอะไรอย่างนี้ไปตลาดก็ต้องแบบดูดีเพราะว่า กลัวว่าเดี๋ยวจะเจอคู่กรณีแล้วเดี๋ยวอ๋อโอเคคิดถูกแล้วที่ เออแยกจากกันไปเออเพราะฉันโทรมอะไรอย่างงี้เออไม่ได้ไม่ได้อืมยิ่งตอนนี้นะจะบอกว่าอย่างน้อยก็ต้องเสียดายน้ำลายหกอะค่ะ <laughs> จริงไหมเอออย่าให้มี energy แบบนี้นะคะก็นะเรามาเจอกันในช่องนี้ energy ดีๆก็ส่งต่อให้กันนะคะอืมก็ไม่ได้บอกว่าให้มองโลกสวยเนาะเพราะว่าแม่หมอไม่ใช่คนโลกสวยค่ะสิ่งที่อยากจะบอกก็คือเอ่อ เมื่อก่อน สมัยก่อนนะตอนที่เราเด็กๆนะพ่อแม่เออนี่ก็คุยกันเลยถือว่าชวนคุยท้ายคลิป พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเราก็อาจจะสอนเราว่าเออเราจะต้องเป็นคนดีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนนั้นคนนี้นะต้องให้อภัยพยายามไม่โกรธไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาสอนให้เราที่เขาสอนให้เราเป็นคนดีถูกป่ะแต่ เขาอาจจะลืมสอนไปก็ได้ว่าแล้วถ้าเราเจอคนไม่ดีล่ะเราจะรับมือกับคนเหล่านั้นยังไงเออซึ่งยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปละเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนเราเป็นคนดีได้แต่เราก็ต้องรับมือกับคนที่ ไม่ดีกับเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะอืมประมาณนี้เลยเนาะก็ชวนเมาส์แค่นี้แหละนะคะเดี๋ยวค่อยหาเรื่องเมาส์จริงอยากจะอยากจะเมาส์อีกเรื่องนึงแต่ว่าก็ไหลไปอีกเรื่องนึงอืมนะคะประมาณนี้เลยนะก็โอเคค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด subscribe และแชร์ให้นะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักเลยนะคะโอเคนะคะก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายโดยน้องลาบูบู น้องคนใหม่ก็ยังไม่ได้แกะนั่งมองหลายวันแล้วโอเคค่ะสวัสดีค่ะ